ของกาแฟลดน้ำหนัก กินแล้วเห็นผลจริงหรือไม่ นั่นก็คือ
Lost a few pounds in my waist, oh yeah. It's the kind of beat that go rat ta ta.
Get no nookie or the cookies, I know.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ผักบุ้งพาเพรียวค่ะ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง กิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้กับผักบุ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆ และสาระดีๆ ที่บุ้งนำมาแชร์ จะได้สวยหุ่นดีสุขภาพดีไปพร้อมๆกันค่ะ วันนี้อยากจะมาแชร์เรื่องของกาแฟลดน้ำหนัก กินแล้วเห็นผลจริงหรือไม่นะคะ ก็มีคนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันว่า พี่จะกินกาแฟลดน้ำหนักยี่ห้อนี้ดีหรือเปล่า กินยี่ห้อนั้นดีไหม เขาโปรโมท เขาโปรยโปรยโปรยมาว่ามันลดน้ำหนักได้จริงๆนะคะ ก็คำตอบนั่นก็คือ ไม่จริงค่ะทุกคน <laughs> เออฟังกันดีๆนะคะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะว่ากาแฟลดน้ำหนักเนี่ยด้วยตัวของคาเฟอีนเองด้วยตัวของกาแฟเองเนี่ยไม่สามารถที่จะช่วยให้คุณลดน้ำหนักได้ คือแต่มันก็จะมีผลในเรื่องของอื่นๆนะคะ เดี๋ยวบุ้งจะอธิบายให้ฟังว่าเพราะอะไรนั่นเองเนาะ คือกาแฟลดน้ำหนักเนี่ยมันไม่ได้มีตัววิเศษหรือว่าอะไรที่มันแบบโอ้โหช่วยแบบเต็มที่ในเรื่องของการที่จะทำให้เรานั้นสามารถลดน้ำหนักได้ ถ้าเราไม่ได้ควบคุมอาหาร ยังกินน้ำตาลเหมือนเดิม ยังกินแป้งเหมือนเดิม ยังกินไขมันหรือว่าอาหารแปรรูปที่เหมือนเดิมคือง่ายๆคือคุณใช้ชีวิตเหมือนเดิม แล้วคุณจะพึ่งที่พึ่งอันหนึ่งเหมือนบุ้งจะชอบพูดบางคนก็จะถามน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นช่วยไหมน้ำมันมะกอกสกัดเย็นไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือต้องบอกว่ามันเป็นเพียงแค่หนึ่งปัจจัย ซึ่งเป็นปัจจัยเล็กๆเล็กมากนะคะ ในการที่จะทำให้เรานั้นลดน้ำหนักเพราะอะไรมาฟังกันด้วยตัวของกาแฟเองเนี่ยคือเขาก็จะมีสารที่ชื่อว่าคาเฟอีนถูกไหมคะ ตัวคาเฟอีนเนี่ยจะช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญก็ต่อเมื่อเรามีการออกกำลังกายมีการขยับ ไม่ใช่กินคาเฟอีนปุ๊บดูดกาแฟเข้าไปเสร็จปุ๊บคุณนั่งอยู่เฉยๆแล้วก็ทำทุกอย่างเหมือนเดิมกินอาหารเหมือนเดิมใช้ชีวิตใช้พฤติกรรมเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนที่แบบเอ้ยเขากินกาแฟลดน้ำหนักเนี่ยแล้วทำไมเขาถึงลดเพราะว่าบางทีมันไปกระตุ้นปัจจัย แล้วบางครั้งเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเขาก็น่ารักนะบุ้งไม่ได้แบบว่าอุ้ยมันไม่ดีแล้วบุ้งไปเบรมทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่นะคะคุณคือเขาก็ดีเขาก็จะมีวิธีการ how to ในการกินอาหารที่ถูกต้องถูกไหมในการออกกำลังกายในการลดน้ำหนัก เพราะบางคนเนี่ยเชื่อว่าอุ๊ยเราซื้อสิ่งสิ่งนี้มาแล้วอะค่ะมันเป็นปัจจัยเหมือนเป็นการดื่มไปแล้วก็เตือนตัวเองว่าเอ้ยฉันกำลังลดน้ำหนักอยู่ฉันกำลังลดน้ำหนักอยู่ คุณก็อาจจะมีการเปลี่ยนพฤติกรรมรูปแบบอื่นๆร่วมด้วย ไม่ว่าจะเป็นการแบบเอ้ยดีดไปออกกำลังกายกันดีกว่าเราจะอยู่ในช่วงลดน้ำหนักเงี้ยนะคะมันก็ทำให้ออกกำลังกายได้มากขึ้นขยับแข้งขยับขามากขึ้นถูกไหมหรืออาจจะเป็นการกินน้อยลงอ่า แต่ว่าตัวกาแฟเองเนี่ยคาเฟอีนเองนะคะก็จะมีส่วนช่วยในการที่ทำให้เรานั้นลดความอยากอาหารอ่าอันนี้บุ้งก็เลยบอกว่าเอ้ยจริงๆเนี่ยมันถ้าเป็นแบบว่าเพื่อจะลดน้ำหนักเลยเนี่ยแล้วหวังว่าจะกินแค่กาแฟดื่มแค่กาแฟแล้วลดน้ำหนักอันนี้ไม่ใช่แต่เมื่อคุณดื่มกาแฟเข้าไปแล้วคุณจะรู้สึกถึงการที่แบบลดความอยากอาหารลงอย่างเช่นก็คนที่ทำ intermittent fasting อย่างเงี้ยค่ะหลายๆครั้งที่คนทำ intermittent fasting เนี่ยเขาเหมือนกับทำไมดื่มกาแฟในช่วงระหว่าง fast อ่ะบุ้งยกตัวอย่างง่ายๆคือตอนนี้เนี่ยที่บุ้งอัดคลิปนี้อยู่คือตอนเที่ยงสี่สิบนะคะและบุ้งดื่มกาแฟดำค่ะทุกคนค่ะกาแฟดำนะคะไม่ได้บอกยี่ห้อเนาะก็น่าจะรู้ว่าเป็นของอะไรนะคะกาแฟดำอันนี้คือไม่ใส่น้ำตาลและกาแฟดำเขาก็ไม่ได้แบบอวดอ้างสรรพคุณว่าสามารถที่จะลดน้ำหนักได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวคาเฟอีนเองอะค่ะเขาก็จะช่วยในต่อเมื่อเราเนี่ยมีการออกกำลังกายเนาะแต่บุ้งอะดื่มกาแฟดำเพราะลดความอยากอาหารได้นั่นเองค่ะถ้าเป็นแฟนเพจนะคะหรือว่าคนที่ติดตามใน YouTube หรือเป็นแฟนคลับของบุ้งเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วว่าบุ้งเนี่ยใช้แกนของ intermittent fasting เพราะฉะนั้นในชั่วโมงที่คุณทำ fasting อยู่เนี่ยคือคุณสามารถที่จะจิบดื่มกาแฟได้แต่ก็จะต้องระมัดระวังด้วยนะคะว่าอาจจะไม่ดื่มมากจนเกินไปเพราะว่าตัวของกาแฟเองเขามีความ sensitive บางคนเนี่ยเออคือ sensitive คือแพ้ต่อกาแฟเนาะก็จะทำให้รู้สึกแบบอาจจะมีท้องอืดหรือว่ายิ่ง sensitive มากๆเนี่ยบางทีจะนอนไม่หลับนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็สำคัญสุดเลยคือตัวกาแฟเองหรือคาเฟอีนเองเนี่ยค่ะเป็นตัวกระตุ้นสารที่ชื่อว่าคอร์ติซอลคอร์ติซอลเป็นฮอร์โมนของความเครียดนั่นเองเพราะบางครั้งเรากินดื่มหรือดื่มกาแฟเข้าไปเนี่ยแล้วรู้สึกเครียดเพิ่มมากขึ้นก็อาจจะมีสาเหตุมาจากการที่เหมือนกับเราเนี่ยเป็นคนที่ดื่มกาแฟแล้วมันจะ sensitive คอร์ติซอลในร่างกายเนี่ยพุ่งสูงขึ้นเราก็จะเกิดภาวะ stress ความเครียดเกิดขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็ต้องสังเกตร่างกายตัวเองดีๆนะคะ รวมไปถึงถ้าเป็นกาแฟฉีกชงเหมือนที่หลายๆคนเขาจะ present หรือโปรโมทเนี่ย ส่วนมากพวกนั้นเนี่ยจะมักจะมีแคลอรี่อยู่แล้ว จะมีครีมเทียมนะคะ แล้วก็จะมีสารทดแทนความหวาน ซึ่งไม่สามารถที่จะเอามาดื่มได้ในช่วงทำ intermittent fasting นะคะทุกคนอ่าย้ำอีกครั้งนะคะว่าไม่สามารถเอามาจิบดื่มได้ในช่วงการทำ intermittent fasting จะมีเพียงแค่กาแฟดำไม่ใส่น้ำตาล ชาเขียวไม่ใส่น้ำตาล โซดา เอ ซี วี หรือ Apple Cider Coconut Cider นะคะที่สามารถจิบดื่มได้ในช่วงระหว่างทำ fasting เพราะฉะนั้นใครที่ไม่รู้ว่าอะไรดื่มได้บ้างแล้วดื่มยังไงนะคะ เดี๋ยวบุ้งจะแปะคลิปเอาไว้ให้สามารถเข้าไปดูในคลิปนั้นได้เลยค่ะ แล้วก็พวกกาแฟพวกนี้ค่ะส่วนมากเป็นกาแฟที่เขาบอกว่าเป็นการลดน้ำหนัก เขามักจะเติมสารอื่นๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นพวก L-carnitine ต่างๆนะคะ แต่ตัวบุ้งเองเนี่ยคือถามว่าดื่มได้ไหมดื่มได้ไม่ได้ติด แต่อยากจะให้ดูมวลรวมอะค่ะ อยากให้ดูองค์รวมองค์ประกอบรวมๆของเขาไม่ว่าจะเป็นสารทดแทนความหวาน หลายๆตัวเนี่ยก็คือไม่ควรจะทานนะคะ อย่างเช่นพวกแอสปาร์แตมก็ตามสำหรับสารทดแทนความหวานที่สามารถทานได้ ก็จะมีหญ้าหวานนะคะเอ่ออินูลิน อันนี้ทานได้ หล่อฮังก้วย แล้วก็จะมีอิริทิทอล สี่ตัวนี้นะคะ แต่ย้ำอีกครั้งว่าถึงแม้บอกว่าทานได้แต่จะไม่ทานในช่วง fast นะคะ เราจะทานในช่วง feed เท่านั้นเนาะโอเคนะคะ ก็เป็นหนึ่งในปัจจัยละกัน แต่ว่าอย่าเอามาเป็นที่พึ่งทั้งหมด ถ้าเกิดคุณยังไม่มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเอง ก็ไม่ลดนะคะทุกคน บุ้งบอกเลยว่าเราอย่าไปหวังพึ่งตัวช่วยเพียงแค่แบบเอ้ยทำให้เราเนี่ยลดเร็วๆ ทุกอย่างต้องใช้เวลา ทุกอย่างต้องเกิดการทำซ้ำ การลดน้ำหนักนะคะทุกคน ถ้าคุณอยากจะลดให้เป็นครั้งสุดท้ายในชีวิต ลดเพื่อความยั่งยืน คุณต้องเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะ คือบางทีเนี่ยเราไปเอาจากข้างนอกเนี่ยเล็กๆน้อยๆมาเติมเพื่อชั่วครั้งชั่วคราวได้ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยฐานพฤติกรรมเดิมของเราก็ยังไม่เปลี่ยน อืม อันนี้มันก็จะวนกลับนะคะ ตีกลับไปในรูปแบบเดิมๆนั่นเองค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ใครมีเทคนิคการลดน้ำหนักอะไร หรือว่าอยากจะให้บุ้งเนี่ยช่วยตอบคำถามเรื่องไหนก็คอมเมนต์มาได้ใต้ด้านล่างคลิปนี้เช่นเดียวกัน หรืออยากจะให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ สนใจเทรนลดไขมันออนไลน์ส่วนตัวรวมไปถึงคอร์สออนไลน์ต่างๆในกลุ่มปิด Facebook ของบุ้งก็ add มาได้ตาม ไลน์ Official Account อันนี้ หรือว่าจะคลิกเข้ามาได้ใต้ด้านล่างคลิปนี้จะมีลิงก์ ไลน์ Official Account แปะอยู่ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย
Otis.